นวดผ่อนคลายให้ลูกแบบนี้ทำง่ายๆนะคะ ดูไปแล้วนวดตามที่บ้านได้เลยค่ะ กลิ่นสีม่วงก็หอมมากๆเลยนะ เขาบอกว่ากลิ่นนี้เนี่ยช่วยให้ผ่อนคลายหลับสบายค่ะ เครียด work from home กันอยู่หรือเปล่าคะ และไหนๆก็ต้องดูลูกอีกนะคะ กิจกรรมภารกิจนู่นนี่นั่นบางคืนนะคะ เด็กๆก็นอนหลับยาวสบายเลยแต่บางคืนก็เล่นกันจนคึก นอนหลับๆตื่นๆ พอลูกนอนยากบางทีหลับไม่เต็มตื่นนะคะ แม่ๆอย่างเราก็แบบหมีแพนด้าเหมือนกันเนาะไอก็ไปทำการบ้านมาค่ะ แล้วก็เจอตัวนี้ Babi Mild Ultra Mild Relaxing Lavender ขวดสีม่วงแบบนี้นะคะไอได้ลองใช้ไปแล้วค่ะ เด็กๆก็ชอบนะคะ เพราะว่ากลิ่นหอมนะคะ และกลิ่นหอมของลาเวนเดอร์ทำให้นอนหลับสบายด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ แขนหนักมากนะคะ สองแสบกินข้าวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะไปอาบน้ำกันใช่ไหมครับ
บ๊ายบาย
<laughs> วันนี้ใครอยากดู trick ของการนวดบำรุงผิว สอง ขั้นตอนนะคะ ก็อย่าลืมติดตามคลิปนี้นะคะอ่ะเด็กๆพร้อมไปอาบน้ำยังคะ
พอแล้
อ่ะไซโยหน่อยหนึ่งสองสามเย้
ว
เอาละค่ะมาเริ่มขั้นตอนแรกของการอาบน้ำนะคะ เราไปทำความสะอาดตัวกันก่อนเนาะอาเองนะคะก็เคยใช้ Babi Mild มาแล้วทุกสี เพราะว่าใช้มาตลอดเลยตั้งแต่ล็อกกี้จนถึงพินดา ถ้าเป็น Bio Organic นะคะกลิ่นก็จะเน้นธรรมชาติธรรมชาติเนาะหรือว่าถ้าเป็นซากุระหรือว่า sweet almond เนี่ยกลิ่นก็จะออกแนวหอมๆหวานๆนะคะ แต่กลิ่น Relaxing Lavender เนี่ยพิเศษตรงที่หอมผ่อนคลาย ซึ่งกลิ่นหอมที่สกัดจากออร์แกนิกลาเวนเดอร์จากประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเขาผ่านการรับรองโดย Cosmos ค่ะ หอมผ่อนคลายด้วย DreamScentz Technology เป็นเทคโนโลยีน้ำหอมที่ได้รับการจดสิทธิบัตรและผ่านการทดสอบว่าช่วยให้หอมผ่อนคลายนอนหลับง่าย นอกจากนั้นยังผ่านการทดสอบ Hypoallergenic Test เติมความมั่นใจว่าปลอดภัยเหมาะกับทุกสภาพผิว แม้ในผิวอ่อนโยนด้วยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวพร้อมแล้วก็ปล่อยเล่นเลยค่ะ อาบน้ำเด็กๆเลย เนื้อเจลก็จะเป็นใสๆแบบนี้นะคะ ตามสไตล์ของ Babi Mild เลยหอม จริงๆไอลองใช้ไปแล้ว เห็นว่าจะยุบแล้วนะคะ หอมไหม
หอม
หอมไหมคะ
หอม
ก็อ่อนโยนนะคะ เป็นทั้งอาบแล้วก็สระได้ในขวดเดียวเลยค่ะ แสบตาไหมคะล็อกกี้
ไม่จัดการและสู้สู้ครับ
นี่นะคะอาบน้ำลูกสภาพก็จะเปียกอย่างนี้ เดี๋ยวไออาบน้ำด้วยเลยค่ะ แล้วก็แต่งตัวพร้อมลูกเลยค่ะ ขั้นตอนที่ สอง นวดผ่อนคลายให้ลูกหลับสบายใน หก จุดค่ะ Babi Mild Ultra Mild Relaxing Lavender Lotion กลิ่นหอมผ่อนคลายยาวนานตลอดทั้งคืน การนวดลูกเราจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติแบบ Natural Touch มีความอ่อนโยนไม่เป็นอันตรายต่อผิว ผ่านการทดสอบการแพ้เพื่อให้มั่นใจว่าปลอดภัยเหมาะกับทุกสภาพผิวค่ะ เคล็ดลับอยู่ที่ว่าตอนนวดนะคะ น้องจะต้องอารมณ์ดีไม่ร้องไห้งอแงนะคะจะเด็กเล็กเด็กโตทำได้หมดเลยค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมเอาผ้าห่มนะคะ ปิดหน้าอกหรือว่าคุมเข่าคุมขาน้องไว้ค่ะ เวลานวดจะได้ไม่หนาวเนาะเพราะเราต้องใช้โลชั่นแล้วก็นวดเบาๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ศีรษะกันก่อนเลยนะคะ ส่วนแรกค่ะ ใช้มือสองมือจับแบบนี้เบาๆนะคะ แล้วก็นวดวนๆเหมือนสระผมให้ลูกค่ะ ให้ระวังตรงส่วนของกระหม่อมนะคะ เพราะว่าเป็นส่วนที่บอบบางของเขานี่ค่ะพินดาก็จะชิลๆสบายๆเลยค่ะ นวดที่กรอบหน้าเป็นรูปหัวใจเปิดหน้าผากจนถึงปลายคาง ใช้นิ้วนวดตามแนวคิ้วจากหัวคิ้วไปหางคิ้วค่ะ นวดปลายจมูกลากนิ้วไปถึงแก้ม ปลายนิ้วหัวแม่มือวางตรงกลางเหนือริมฝีปากบนแล้วลากออกมาสุดขอบปากเลยค่ะ ใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้นวดหูของลูกเบาๆ ขั้นตอนที่สองนะคะ นวดหน้าอก การนวดหน้าอกเนี่ยจะช่วยเสริมสร้างจังหวะการทำงานของหัวใจแล้วก็ปอด ใช้ท่าง่ายๆ แล้วก็เบามือนะคะทำท่าพนมมือวางบนหน้าอก จากนั้นก็เคลื่อนมือออกไปตามแนวไหล่เบาๆช้าๆ ช่วยทำให้สามารถหายใจได้อย่างปลอดโปร่ง ข้อที่สาม นวดท้อง ซึ่งการนวดท้องจะช่วยกระตุ้นระบบทางเดินอาหาร เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของกล้ามเนื้อระบบทางเดินอาหารค่ะ นวดเบาๆไม่ลงน้ำหนักใช้ปลายนิ้วนวดท้องเป็นวงกลมตามเข็มนาฬิกา นวดเป็นรูปตัว ไอ ขึ้นลง นวดเป็นรูปตัว แอล ทั้งแบบแนวตั้งแล้วก็แนวนอน งอเข่าลูกเล็กน้อยวางบนหน้าท้องขึ้นลงเบาๆเพื่อช่วยไล่ลมค่ะ ข้อสี่ นวดแขนและมือช่วยผ่อนคลายและกระตุ้นการไหลเวียนจากโลหิตจากปลายแขนกลับไปสู่หัวใจ จับมือลูกขึ้นมาแล้วนวดไปตามแขนใช้สองมือนวดเบาๆค่ะ ใช้นิ้วโป้งวนเป็นวงกลมที่ฝ่ามือของลูก นวดข้อมือเป็นวงกลมค่ะห้า นวดหลังจะจับลูกนอนคว่ำสบายๆหรือให้เขานั่งท่าสบายก็ได้นะคะ ใช้ฝ่ามือสองข้างลูบไปตามแผ่นหลังจากคอลงไปถึงสะโพกไม่ให้โดนกระดูกสันหลังทำสลับซ้ายขวาลูบเข้าออก นวดไหล่เป็นวงกลม นวดสะโพกเป็นวงกลมใหญ่ได้เลยค่ะ สุดท้ายท่าที่หกเรามานวดเท้ากันค่ะ นวดจากขาอ่อนลงไปที่เท้าขึ้นลงสลับไปมาเบาๆ ใช้นิ้วโป้งนวดส้นเท้าของลูกนวดเป็นวงกลมทั่วฝ่าเท้าของลูกได้เลย การนอนหลับอย่างเพียงพอนะคะ ก็ส่งผลโดยตรงเลยค่ะ ในเรื่องของการเจริญเติบโตของร่างกาย แล้วก็พัฒนาการของเด็กๆค่ะ แต่ว่าการนอนหลับยาวตลอดทั้งคืนของลูกเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ และที่วันไหนเนี่ยลูกนอนหลับไม่พอนะคะ ก็จะส่งผลต่อ คุณแม่โดยตรงเลยค่ะ เราสามารถแก้ไขได้นะคะ โดยที่วิธีเราสอนให้เด็กๆนะคะ รู้จักกิจวัตรประจำวันก่อนเข้านอนค่ะ ว่าเขาต้องทำอะไรบ้าง เช่นอาบน้ำอุ่นนวดผ่อนคลายเพื่อให้ลูกรู้ว่าหลังจากนี้กิจกรรมคือเวลานอน ควบคู่ไปกับการสร้างบรรยากาศของห้องนอนให้ผ่อนคลาย น่านอน เปิดไฟสลัวๆใช้กลิ่นหอมๆใช้กลิ่นเพื่อช่วยในการผ่อนคลาย การอ่านนิทานก่อนนอนให้ลูกฟัง เสียงเงียบลงแล้วค่อยๆปิดไฟพร้อมเข้านอนให้ตรงเวลาทุกวัน น้องก็จะเป็นเด็กที่สดใสนอนหลับเป็นเวลาไปเองโดยธรรมชาติค่ะ แต่บอกไว้ก่อนนะ ถ้าเราทำแบบนี้เราต้องทำให้เป็นรูทีนเป็นประจำเด็กๆจะได้จับความรู้สึกได้ค่ะ สีม่วงกลิ่นหอมมากเลยค่ะ มันเป็นหอมแบบผ่อนคลายจริงๆอย่างที่เขาเคลม ตอนไอดมแบบนี้ไอว่าหอมเลยใช่ไหมพอเอามาถูกับผิวอะเมื่อกี้ไปดมผิวพินดา มันหอมมาก มันหอมแบบผ่อนคลาย หอมแบบกลิ่นไม่แรง หอมแบบนอนหลับสบายอะค่ะ ชอบ เอาละค่ะ หวังว่าทุกบ้านนะคะที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ จะได้ทริคของการนวดเด็กๆนะคะ ก็อย่าลืมเอาไปนวดกันนะคะ ที่สำคัญเนี่ยอยากจะนวดให้นอนหลับสบายเนี่ย ก็อย่าลืมใช้ Babi Mild Ultra Mild Relaxing Lavender ขวดสีม่วงแบบนี้เลยนะคะ ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศ หรือว่าจะเป็น Shopee Lazada เจ ดี Central ก็มีขายเหมือนกันค่ะ เด็กๆหลับแล้วค่ะ